แม่น้ำลำไยไปอยู่ตรงไหนคนก็ตามไป
เป็น signature เลยเอกลักษณ์ของพี่ญาเลยไง
ท้ายคนก็ตามไป
อ่าฮะน่ะ เพื่อนๆไว้สุดนู่นเลยใช่ไหม
นี่จะไปไว้ตรงนู้นเลย
เพื่อนๆน้ำลำไยใครๆก็ตามเพื่อนๆถ้าพี่ญาตักให้เนี่ยเยอะกว่าลูกน้องตักรับรอง
ก็ตาม
เดี๋ยวดูพี่ญาตักกันเพื่อน พี่ญาใส่แบบกระหน่ำเหมือนเดิม
อยู่ในป่าคนก็ตามไปน้ำลำไย
<laughs>
คนอยากกิน
นะ น้ำลำไยไก่ยะไก่ทอดสิบบาทหมูแผ่นหมูแผ่นนี่คือโอ้โหใครๆก็ต้องตาม
ใช่ ใช่ตามตาม
เอกลักษณ์ประจำตัวเลยแล้วแกจะตักแบบกระหน่ำแบบไม่สนใจเลยตักแบบอืม
ไม่สนหรอกว่าจะได้กำไรหรือไม่
กำไรไม่ไม่ไม่เน้นกำไรเน้นชื่อเสียงเพื่อน
กำไรได้กำไรไม่สนใจหรอกน้ำลำไยอ่ะ เขามาไกล
อืมร้อนร้อนมาใช่ไหม พี่ญาบอกขายขายมันเพื่อคืนกำไรให้ลูกค้านะ
อืมคืนกำไรลูกค้าน้ำลำไย
ลูกค้าเหนื่อยๆร้อนๆมาได้น้ำยาชื่นใจราคาถูก
ครับเพื่อนๆอยู่กับช่องชาวชาว Channel ครับผมวันนี้เราอยู่นะฮะ หน้าร้านพี่ญาคนรุมเหมือนเดิมวันนี้มาดูครับมีอะไรกันบ้างไปไปเลยฮะไปเลยลุยไปเลยลุย
เฮ้ยรู้แล้วมานี่ชื่ออะไรรู้ไหม
ชื่อชื่ออะไรครับ
ชาวชาว Channel
ชาวชาว Channel
ชาวชาว Channel
เออ
อ่า
น้ำน้ำตุ๊กเนาะ
จะได้ติดตาม
ดีไหม
ชาวชาว Channel
อ่าดีนะโอเค
เข้ากัน คิดอยู่ตั้งนาน
อันนี้สองคนช่วยกันตั้งพี่ญากับพี่ตุ๊กช่วยกันตั้งนะฮะ
เออ
ชาวชาว
น่า
ช่องใหม่ชื่อชาวชาว Channel
ชาว
จาก trader พาแดก
เทรดเดอร์สายแดก
อ่ะ <laughs> จาก trader สายแดกให้เปลี่ยนเป็นชาวชาว Channel
โอเค
แล้วจะดังระเบิดเถิดเทิง
เพราะว่าชาวชาวนี่มา Channel
อ่าแล้วพูดดังๆเลยชาวชาว Channel ดัง
พูดสิคะ
อ่า
แน่นอน
ดัง
เอ็มมันไปอยู่สุดท้ายเลยนะ ไอพี่เอก โดนน้ำลำไยไป
ระวังแถวบังนะ
อยู่คนละฝั่งก็ได้
ระวังแถวบัง
ไม่ใช่ ให้พี่เอกหันหน้าไม่ใช่
นี่กำลัง plan ตลาดใหม่เพื่อนๆ กำลังย้ายตลาดขึ้นมาแล้ว plan plan ตลาดใหม่ นี่เพื่อน น้ำลำไยนี่คนก็ต่อแถวแต่เช้าเลยนะไม่ว่าจะอยู่ไหนตำแหน่งไหนนะคนต่อแถวตลอดน้ำลำไยเพื่อนเป็นเมนูหลักของร้านพี่ญาอีกร้านอีกอย่างเลย เพราะแก้วยี่สิบบาทเป็นแก้วใหญ่คุ้มค่ามากไง เนี่ยมาแต่เช้าแล้วลูกค้า
ตรงไหนคนก็ตามไปน้ำลำไย
เพราะว่าเป็นเป็นเป็น signature เลย เนี่ยน้ำ น้ำน้ำลำไยยี่สิบบาทเพื่อน
เอาลำไย
ลูกค้าลูกค้ากันก็ตาม เนี่ยเพื่อนยี่สิบบาทแก้วเบ้อเร่อเลย เนี่ยเห็นไหม ดูว่าใส่เพื่อน กระหน่ำใส่ กระหน่ำใส่เลยเพื่อน ยี่สิบบาท
เก่งมากสาวเก่ง
อยู่ไหนคนก็รุม น้ำน้ำลำไยนี่คือ นี่ ถ้าพี่ญาตักนี่เยอะกว่าลูกน้องตักอีกนะบอกให้เพื่อนๆ
เสียดายพี่ยาตัก
เพื่อนๆถ้าพี่ญาตักให้นี่เยอะกว่าลูกน้องตักรับรอง เพื่อน
รูปพี่ญาไว้ก่อนใช่ไหม
นี่ดูพี่ญาตักกันเพื่อน
โอเค จะเห็นตัวเป็นๆ
ไม่จะเป็นเป็น
<laughs> ใช่
เพื่อน พี่ญาใส่แบบกระหน่ำเหมือนเดิม
อยู่ในป่าคนก็ตามไปนะมันใหญ่
<laughs>
คนอยากกิน
นะ น้ำลำไยไก่ยะไก่ทอดสิบบาทหมูแผ่นหมูแผ่นนี่คือโอ้โหใครๆก็ต้องตาม
ใช่ ได้ตามตาม
เดี๋ยวเราต่อไปตัวหมูกระทิงใช่ไหมอีกหน่อยเป็นหมูกระทิงต้องคนตาม
กระทิง
ตัวใหม่ตัวใหม่ เนี่ย เป็น signature ของพี่ญาเลยนะเพื่อนๆน้ำน้ำลำไยเนี่ย
ใช่
เอกลักษณ์ประจำตัวเลยแล้วแกจะตักแบบกระหน่ำแบบไม่สนใจเลยตักแบบอืม
ไม่สนหรอกว่าจะได้กำไรหรือไม่
กำไรไม่ไม่ไม่เน้นกำไรเน้นชื่อเสียงเพื่อนๆ
ไม่เน้น ตรงตรง
<laughs> ลูกค้าก็ happy พี่ญาก็ happy ไปด้วย
พี่ญาไม่ซีเรียสอยู่แล้วเพราะว่า กำไรได้กำไรไม่สนใจหรอกน้ำลำไยอ่ะ เขามาไกล
อืมร้อนร้อนมาใช่ไหม แต่พี่ญาบอกขายขายมันเพื่อคืนกำไรให้ลูกค้านะ
อืมคือกำไรลูกค้าน้ำลำไยเนี่ย
ลูกค้าเหนื่อยๆร้อนๆมาได้น้ำยาชื่นใจราคาถูก เหมือนเป็นเหมือนเป็น welcome drink อะว่าง่าย
อืม
มาถึงก็มาต้อนรับด้วยน้ำลำไยนะ
ใช่
ราคาถูกจะแจก
และอะไรคนก็มองมาเฮ้ยเขามุงอะไรกันวะ
มันต่อแถวอะไรกันอ๋อใช่ใช่ใช่
เขาก็เข้ามา
จะแจกฟรีก็ใช่ที่ก็ขายถูกๆไปซะเลย
หวานด้วย
หวานหวานอร่อยอร่อยไหมครับ
ที่เอ็มแช่เย็น
อร่อยไหม นะครับอร่อยหวานด้วยอร่อยด้วย
หาอะไรมาวาง
อ่า
เสียทั้งหม้อเลย
นี่
ไม่ต้องให้เหลือแล้ว ต้มให้มันพอดีต่อวันวันต่อวัน
ครับ
อันนี้ไม่เอาเหรอ เราไม่เอาอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกัน ถือถือ
น้ำลำไยอ่ะอย่างเงี้ยเอ็มต้องรีบเอ็มต้องรีบแถวจะยาวไปถึง
มันถ่ายอยู่มันถือไม่ค่อยได้
ไหนๆก็ปล่อย ขาย
แต่พี่อยากใส่พี่อยากใส่ใจหมดนะรายละเอียดความสะอาดทุกอย่างนะไม่ใช่ว่าขายดีแล้วจะไม่สนใจอะไรไม่ไม่ได้นะ
เนี่ยเช็ดให้มันสะอาดตลอดเวลา
เนี่ยให้สะอาดตลอดพี่ญาบอก
เนี่ยตรงนี้ต้องเช็ดให้มันสะอาดแล้วก็ไปซักผ้ามา
เนี่ย นี่ต้องเน้นสะอาดสะอาดสะอาดให้ดูแลลูกค้าเพื่อน ไม่ใช่เราขายดีเราไม่สนใจเลยไม่ได้ไม่ได้เลยพี่ญา
สะอาด
พี่ญารอบพี่ญาละเอียดรอบคอบมากๆเพื่อนๆ
น้ำใครไว้เนี่ยเป๊ปซี่เอ็ม ของพี่โจ้ กิน
เนี่ยลุยทุกวันลุยตั้งแต่เช้าเพื่อน
นะตาลูกค้าบอกว่าอะไรพี่อ้วนเป็นฝรั่งเหรอสอนฝรั่งพูดไทยเหรอ คะอ้วนตะโกนขายให้ทุกร้านเลยเมื่อวานให้ลูกค้าซื้อทุกร้านเลย